สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ลูกค้าชาวไร่ทุกคนนะครับ ที่ซื้อทุเรียนไปจะทำยังไงต่อกับทุเรียนที่ได้รับมาครับ แล้วก็แกะทุเรียนไม่เป็นนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้รับทุเรียนไปแล้วนะครับ ลูกอย่างนี้ใช่ไหมถ้ามีกลิ่นหอมแกะได้เลยนะครับ ถ้ายังไม่ทานก็ต้องเอาใส่ Tupperware แล้วก็เข้าตู้เย็นไว้นะครับ จะอยู่ได้นาน แต่ถ้ามันยังไม่มีกลิ่นหอมนะครับ ก็ยังไม่ต้องแกะเอาไปวางไว้กับพื้นหรือว่าแต่ว่าอย่าวางกับปูนโดยตรงนะครับ ต้องเอากระสอบหรือว่าเอาเป็นเป็นกระดาษกระดาษลังอย่างนี้ก็ได้ครับ วางไว้ก่อนเนาะถ้าวางกับพื้นโดยตรงอ่ะมันจะเย็นนะครับ แล้วก็ทุเรียนมันจะสุกช้า อย่าให้มันโดนแดดนะครับ ถ้าร้อนเกินเนี่ยทุเรียนมันจะสุกเร็ว แล้วก็บางทีแบบเนื้อมันเละเลยนะ ทิ้งไว้วันเดียวนะครับ ข้างในเนี่ยมันจะเละเลยนะ มันจะทานไม่อร่อยนะครับ แล้วก็หนามนะครับหนามทุเรียนห้ามหักห้ามช้ำเนื้อทุเรียนข้างในมันจะเสียมันช้ำนิดหน่อยจากการขนส่งเนี่ยนะครับก็ทำใจนิดนึงนะครับรับสภาพได้นิดนึงแต่ว่าเนื้อข้างในเนี่ยดีแน่นอนนะครับผมปัญหาข้อที่สองนะครับก็คือเราจะปอกทุเรียนยังไงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับ อีกท่านหนึ่งนะมาปอกทุเรียนโชว์แล้วกันนะครับโอเคมาแล้วก็รหัสห้าสิบนะเกียร์สามแปดเพื่อนๆนะครับวันนี้เดี๋ยวสอนปอกทุเรียนนะครับผมทุเรียนนะครับจะดูว่าสุกหรือไม่สุกนะสังเกตจากหนึ่ง คือกลิ่นมันจะหอมแกะเลยนะครับมีกลิ่นแกะเลยสองคือดูสีนะครับสีทองเหมือนเหมือนชื่อมันเลยคือหมอนทองถ้าสีทองคือแกะได้เลยเลื่อนกล้องนิดนึง อ่านี่นะครับ อุปกรณ์อย่างแรกนะครับก็คือหนึ่งมีด สองก็คือถุงมือจับทุเรียนแต่เชื่อว่าหลายบ้านไม่น่าจะมีเราก็จะใช้ผ้าใส่ที่มืออย่างนี้ปั๊บโปะลงไปอย่างนี้ นะครับแล้วเราก็จะปอกเป็นสามเหลี่ยมนะครับสังเกต ที่พูดูอย่างนี้นะแล้วเราก็ปาดให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ งัดขึ้นมา ดึงออกมานี่นะครับ แล้วเราก็เอานิ้วของเรา <laughs> แตะเนื้อปุ๊บถ้ารู้สึกว่ามันโอเคนะเพื่อนๆ ปอกเลยนะครับถ้ามันไม่โอเค ปิดกลับไปไว้เหมือนเดิมปิดไว้เหมือนเดิมแล้วก็รออีกหน่อยนะครับถ้ายังไม่ชอบเนื้อนะอ่ะมาดูวิธีการปอกนะครับมันจะมีพลูเห็นไหมคือพลูที่มีทุเรียนอยู่ตรงนี้คือพลูที่มีทุเรียนอยู่มองได้ด้วยตานะตรงนี้คือร่องที่ เป็นร่องที่ไม่มีทุเรียนนะถ้ากลัวโดนเนื้อทุเรียนนะครับ ผ่าไปที่ร่องที่อยู่ระหว่างกลางเนื้อทุเรียนนะครับผ่าไปทุกซีกเลยทั้งหมดนะครับแล้วมันจะมาชนกันแล้วถึงมาผ่าอีกทีอ่ะผ้านะจับไว้มือหนึ่งนะครับมือซ้ายเอามือที่ที่ไม่ถนัดนะจับปุ๊บมีดนะครับผ่าไประหว่างร่อง อ่านี่เสร็จแล้วปุ๊บใช่ป่ะหันอีกด้านหนึ่งผ่าอีกซีกหนึ่ง ผ่าให้โดนตรงที่ไม่มีเนื้อทุเรียนนะครับ ไปถึงประมาณกลางๆลูกนะครับพอผ่าเสร็จปุ๊บนี่ใช่ไหม เราจะแหวกทุเรียนนะครับ อ่านี่ได้ออกมาแล้วเห็นป่ะอันนี้คือมันจะไม่โดนเนื้อทุเรียนนะครับ อันนี้คือที่เราเจาะไว้เห็นป่ะอย่างซีกเนี้ยมันมีสองพูเห็นป่ะเราก็จะผ่าได้อีกที่หนึ่งคือตรงกลางระหว่างพูทั้งสองนะครับเราก็จะจับ เหมือนเดิม เจาะลงไปเลยนะครับมันจะมีรอยร่องอยู่นะมันจะโค้งมันจะตรงนะครับก็แล้วแต่ว่าทุเรียนสวยไม่สวยนะ อ่านี่นะครับเห็นไหม ได้มาแล้วอันเนี้ยคือซีกหนึ่ง ซีกหนึ่งที่ทุเรียนมันอยู่ตรงกลางนะครับหลังจากนั้นนะเราผ่าตรงกลางระหว่างพลูแต่อันเนี้ยต้องใช้ความระมัดระวังนะครับเพื่อนๆ ก็คือ ผ่าตรงกลางนี้ผ่าอย่าให้ถึงเนื้อนะ ค่อยๆเฉือนตรงกลางให้เป็นเส้นนะครับ อ่ะดูนะผ่าเลยนะตรงกลางนี่นะ ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับผ่าระหว่างระหว่างพลู นะครับเสร็จปุ๊บเราก็จะแหกได้อย่างนี้ผ่าตรงๆนะ ทีนี้อยู่ที่ความชำนาญและถ้าเพื่อนๆผ่าลึกลงไปเกินอ่ะมันจะโดนเนื้อทุเรียนเห็นป่ะ อ่ะอันนี้คือโดนนิดนึงเห็นไหม ผ่าเสร็จปุ๊บก็จะได้มาเป็นเนื้อทุเรียนอย่างนี้ หลังจากนั้นเราจะใช้มีดเล็กก็ได้นะครับเฉือน ตรงไอตัวที่มันเป็นเม็ดทุเรียนกับเปลือกทุเรียนเนี่ยครับ อ่านี่นะครับเฉือนเสร็จปุ๊บนะครับก็ หงายอย่างนี้เอามือลองอย่างนี้นะครับแล้วก็พลิก พลิกอย่างนี้นะครับดึงออกมานิดนึง ถ้าเฉือนถ้าเฉือนเนื้อดีนะครับมันก็จะนี่ออกมาแล้วเห็นไหม ได้เสร็จปุ๊บนะครับก็ หากล่องมาวาง นี่ได้แล้วเนื้อทุเรียนเห็นไหม ได้ส่วนหนึ่งแล้วนะ แล้วก็มาดูพูที่สองนะครับผ่าตรงกลาง โดยไม่ให้มันโดนเนื้อข้างในนะครับ นี่ปุ๊บใช่ป่ะครับ ก็แหวกได้เลย นี่อ่ะเสร็จแล้วก็ถุงมือเหมือนเดิม อ่ะเรียบร้อยนะครับสั่งไปหลายๆลูกนะครับปอกเยอะๆจะได้เก่ง สดกว่านี้ก็ต้องไปกินบนต้นละโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับถ้าสงสัยอะไรก็ inbox กันเข้ามาถามได้เลยนะครับวันนี้ ผมเต็กนะครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ หน่อย